เขื่อนลำตะคองชลภาวัฒนา จังหวัดนครราชสีมา เป็นเขื่อนที่สามารถจุน้ำได้กว่า สามร้อยสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งน้ำบางส่วนจะถูกปล่อยออกมาจากช่องทางระบายน้ำของเขื่อน กลายเป็นธารน้ำที่ไหลรวมกัน สร้างความฉ่ำเย็นแก่ผู้พบเห็น ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ หาความสดชื่นเติมเต็มชีวิตให้กับตัวเองในยามว่าง อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมที่อุดมไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่นานาชนิด สร้างวิธีการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้ เป็นวิถีหนึ่งของชาวบ้านที่ใช้แหล่งน้ำนี้ในการจับสัตว์น้ำมากมาย ทำให้เกิดเป็นอาชีพการประมงให้แก่ชาวบ้าน ให้ชาวบ้านมีอาหาร มีรายได้ไว้เลี้ยงปากท้องให้กับตัวเองและคนในครอบครัว ไม่เพียงเท่านี้ น้ำบางส่วนยังถูกสูบขึ้นไปยังอ่างพักน้ำบนเขายายเที่ยง เมื่อถึงเวลาจำเป็น น้ำทั้งหมดจะถูกปล่อยลงมาผ่านอุโมงค์ส่งน้ำสองอุโมงค์ที่มีความลึก สามร้อยแปดสิบ เมตรจากระดับพื้นดิน ผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และน้ำที่ผ่านกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้านี้จะกลับคืนสู่เขื่อนลำตะคองดังเดิม โดยที่น้ำไม่สูญหายไปไหน นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพลังงานน้ำ เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า ให้แสงสว่างในเวลากลางคืน ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งพลังงานไฟฟ้านี้ในการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ มีไฟใช้ให้เด็กๆได้อ่านหนังสือ ทบทวนบทเรียนก่อนเข้านอน ป้องกันภัยร้ายในยามมืด อีกทั้งยังเป็นแสงสว่างที่ให้ชาวบ้านได้สามารถออกมาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้ สานความสัมพันธ์ระหว่างวัยให้เด็กและผู้ใหญ่ได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น สร้างความสนุก สร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ สร้างชีวิตใหม่ในยามค่ำคืน ให้กับชาวบ้านอำเภอสีคิ้ว ทั้งหมดนี้สอดคล้องกับโครงการน้ำคือชีวิต ตามรอยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว